สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อม เครื่องซักผ้าซัมซุง อาการเปิดไม่ติดครับ ไฟไม่เข้า หน้าจอไม่ติด กด เปิด power on ไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาตรวจเช็คกันครับ เบื้องต้นครับมาเช็ค มีสายขาดไหม ก็ไม่มีสายขาดครับ ก็มาเช็คแผงข้างหน้า เป็นน็อตเป็นสนิมครับ จะออกยากหน่อย ต้องค่อยๆ ตรงนี้ น็อตเป็นสนิมครับ ทำให้หัวน็อตเสีย เอาไม่ออกครับ ขันน็อตไม่ออก ต้องใช้หัวแรงลนให้ร้อน ใช้หัวแรง ลนให้ร้อน ถึงจะออกครับ เดี๋ยวมาวัดไฟก่อนครับ เมื่อกี้ตอนเรายังไม่ถอด เปิดไม่ติดครับ แต่พอเราถอด แผงหน้าออกมา เปิดติดครับ เดี๋ยวมาวัดไฟ ไฟเลี้ยง ไฟเลี้ยงก็จะมี ตัวนี้เป็นไฟเข้าครับ สีดำกับสีเหลือง เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ วัดได้ สองร้อยสามสิบหก โวลต์ ก็ได้ครับ ส่วนสามเส้นนี้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์กับ ห้า โวลต์ สีเขียว ขากลาง เป็นกราวครับ สีดำ สีดำเป็น ห้า โวลต์ครับ สีเหลือง สีเหลืองเป็น สิบสอง โวลต์ ตอนนี้ออกครับ ก็เครื่องสั่งงานได้ เดี๋ยวลองปั่นหมาดดูก่อน เครื่องมีอาการติดติดดับดับ <coughs> เครื่องดับแล้วครับ เครื่องมีอาการ ติดติดดับดับ ลองวัดไฟดูใหม่ ไฟ ห้า โวลต์จะสวิงครับ ไฟห้าโวลต์จะสวิงขึ้นลง ไฟสิบสองโวลต์ ก็สวิงเหมือนกันครับ ไฟสวิง ไฟไม่นิ่งครับ กระเพื่อม ทำให้เครื่องรวน อาการนี้ก็จะเป็น switching บอร์ด switching เสีย บอร์ดนี้ครับ เดี๋ยวลองพาไปอาบน้ำดูก่อนครับ ดูว่าจะผ่านไหม บอร์ด control มีแมลงสาบเข้าไปทำรังครับ ก็จะมีทั้ง ไข่แมลงสาบ ขี้แมลงสาบ เต็มเลยครับ ต้องนำมา ล้างน้ำผงซักฟอก ล้างให้สะอาดเลยครับ ล้างได้ครับไม่มีปัญหา บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ ทุกอย่างเราใช้ น้ำผงซักฟอกล้างได้ครับ ล้างเสร็จ เราก็ต้องไปทำให้แห้งครับ ถ้าจะให้ดีเราก็ต้องแช่ทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นก็ นำมาล้างน้ำเปล่าสามรอบครับ เสร็จแล้วก็ ทำให้แห้ง โดยการนำไปตากแดด แล้วก็ ใช้ไดร์เป่าผมเป่าลมร้อนเป่าให้แห้งครับ ถ้าไม่ ถ้าไม่มีแดด ก็ ใช้ไดร์เป่าผม เป่าให้แห้งอย่างเดียวก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็มาเป่าด้วยลมร้อน ล้างเสร็จเอามาลองก็ยังใช้ไม่ได้ครับ เป็นไฟ ห้าโวลต์กับ สิบสอง โวลต์กระเพื่อม ก็จะเปิดไม่ติดครับ ก็เป็นบอร์ด switching เสียครับ บอร์ด switching ไฟ กระเพื่อม เป็นบอร์ด switching เสีย ก็ ซื้อเปลี่ยนใหม่เลยก็ได้ครับ มีขาย แต่ว่าผมจะมาหาสาเหตุว่า บอร์ด switching เสียเพราะอะไร ก็มาแกะ แกะออก ปรากฏว่า ปริ้น ตะกั่วร่อนครับ ก็เลย ลองมาเชื่อมใหม่ เชื่อมทั้งหมดเลยครับ มาดูว่าใช้ได้ไหม
เนี่ยการไปจัดที่ประเทศอินเดียก็ถือว่าเป็น
ตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วครับ มาลองวัดไฟดูว่า ไฟเข้าไหม หลอดกระพริบ สองร้อยยี่สิบมีครับ ไฟห้าโวลต์ กับ สิบสามโวลต์ ไฟห้าโวลต์กับไฟสิบสองโวลต์ ไฟก็ยังสวิงอยู่ครับ ก็ ผมลองเชื่อมปริ้นดูแล้ว ปรากฏว่า ไฟก็ยังสวิงอยู่ครับ เป็น สวิตชิ่งยังเสียอยู่ ผมก็เลยถอดเอาคอนเดนเซอร์ มีอยู่ห้าตัวครับ ถอดออกมาวัดค่าดู ก็มาวัดทั้งหมดเลยครับ วัดดูแล้วไม่มีตัวไหนเสียครับ ล้างแล้วไม่หาย ก็สงสัยว่าเป็น เราวัดสีแล้วสีก็ สีไม่เสีย สีไม่เสื่อม สงสัยว่าเป็น opto ครับ opto ก็คือตัวนี้ opto จะเป็น สัญญาณ feedback ควบคุมแรงดัน opto จะเป็นสัญญาณ feedback ควบคุมแรงดัน ควบคุมแรงดัน switching ให้คงที่ครับ opto เสีย มันก็ทำให้แรงดันไม่คงที่ opto ขาหนึ่งขาสองจะเป็นสนิมครับ สนิมน่าจะเกิดจากแมลงสาบเข้าไปทำรัง มันก็จะเกิดกรดเกิดความชื้น ทำให้ขาหนึ่งขาสองเป็นสนิม ล้างแล้วก็ไม่หายครับ ขาหนึ่งขาสองจะเป็นไดโอดเปล่งแสง ขาสามขาสี่ก็จะเป็นสวิตช์ on off ขาสามขาสี่ก็จะเหมือนขา C ขา E ของทรานซิสเตอร์ครับ ผมมีเตรียมไว้เยอะครับ ขาหนึ่งขาสองขาหนึ่งก็จะมี mark mark เป็นวงกลมครับ ขาหนึ่งขาสองขาหนึ่งจะมี mark เป็นวงกลม เป็น ไดโอดเปล่งแสง เพื่อเปล่งแสง ให้กับ ขาสามขาสี่ซึ่งเป็นขา C ขา E ของ opto ป้อน ป้อนแรงดัน ป้อนสัญญาณเพื่อควบคุม ควบคุมแรงดันของ switching ก็ บอร์ด switching มีขาย ร้านค้าออนไลน์นะครับ ไม่จำเป็นต้องซ่อมก็ได้เปลี่ยนทั้งบอร์ด หรือจะเปลี่ยนทั้ง บอร์ด control ทั้งแผงเลยก็ได้ครับมีขายครับ ก็ บอร์ด switching ตัวเนี้ย มีขายร้านค้าออนไลน์ครับไม่แพง ก็ซื้อใหม่ได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องซ่อมแบบผมก็ได้ แต่ว่าผม งานด่วนครับ เจ้าของเครื่องต้องการด่วน ไม่ต้องรอครับผมก็เปลี่ยน ซ่อมเอา หรือว่า จะเปลี่ยนทั้งบอร์ด ทั้งบอร์ด control ทั้งชุดเลยก็ได้ มีขายครับ ซื้อเปลี่ยนเลยไม่จำเป็นต้องซ่อมก็ได้ วัดไฟห้าโวลต์จะได้ สี่จุดเก้า สี่จุดเก้า ก็ห้าโวลต์ครับ ไฟนิ่งแล้วครับ
Where's this service going to go?
เปลี่ยน opto เปลี่ยน opto เข้าไปแล้ว
That hasn't really got the same accuracy as his colleague.
ไฟ
Again, they're trying to
สิบสองโวลต์
get some spin out wide. Well, there we go.
สิบสองโวลต์ก็นิ่งแล้วครับ
So they've, they've sensed something. That's why they're players and I'm just a commentator. I would have been going for the left foot of the against Bukawan, and now
มาลองเครื่อง
<laughs> that's what the service of Rachan has been untouchable.
กด power
Going tried a little bit too far, and for the first time since they were four two up in the first set, Malaysia get their noses in front. Good judgment. That wasn't
สตาร์ท
far behind the baseline at all.
เครื่องทำงานแล้วครับ
Players the man the ball, playing the sport all their lives, multi-dimensional sport.
ก็เครื่องทำงานปกติแล้วครับ ตอนนี้ กำลังปั่นแห้งอยู่ เหลือเวลาอีกห้านาที สรุปเครื่องนี้อาการเปิดไม่ติดครับ บางครั้งก็เปิดติด สาเหตุ สาเหตุก็มาจากบอร์ด switching เสีย ก็ซื้อเปลี่ยนใหม่เลยก็ได้ครับ มีทั้งบอร์ด switching หรือว่าจะเปลี่ยนทั้งเมนบอร์ดเลยครับ ทั้งชุดเลยก็ได้ ซื้อเปลี่ยนเลยครับ แต่ถ้าจะซ่อมก็ดูตามคลิปผมเลยครับ วิธีการหาจุดเสีย อาการเปิดไม่ติด ครับขอบคุณครับที่รับชม